เพื่อนๆรู้ไหมว่าแว่นสายตาสั้นเกือบ 700 จะหนักเท่าไหร่กัน ก่อนอื่นเอาแว่นมาเช็คที่เครื่องตรวจดูค่าสายตากันก่อนเลย ถึงขั้นตอนการชั่งน้ำหนักแล้วค่ะ โอ้โห หนักแค่ 17 กรัมเอง ส่วนหนึ่งที่น้ำหนักเบาก็เพราะว่ากรอบแว่นหนักแค่ 5 กรัมเองค่ะ อันนี้เราทดลองเพิ่มเติมนะคะ โดยเอาเลนส์สายตาค่าสายตาประมาณ 200 มารวมก็ชั่งได้แค่ 14 กรัมเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแว่นตัวอื่นๆบ้างนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับแว่นอื่นๆทั่วไปแล้ว โห หนักตั้ง 31 กรัมเลย แว่น Aroon เบากว่าเป็น 2 เท่าเลยค่ะ ใครที่สนใจแว่นตา Aroon Eyewear ตอนนี้เขาออกคอลเลกชันใหม่มาด้วยนะ Aroon Eyewear แว่นเบาอย่างเดียวไม่พอแถมยังยืดหยุ่นสุดๆ กางขาได้ 180 องศา ใครสนใจหรืออยากปรึกษาเรื่องเลนส์กับนักทัศนมาตรแนะนำที่ SEE Station ได้เลยค่ะ